ไม่คุ้นหน้าละสิ ไม่ใช่ตัวละครที่เราใช้ในการเล่น Arise Crossover ใช่ครับ เราได้ ไอ ดี กลับมาแล้ววู้ฮู้อย่าถามว่าได้มายังไง ก็คือเราเนี่ยลืมรหัสอืมแล้วเราก็ไม่ได้เซฟตัวของอ่ารหัสที่สองอะไรอย่างงี้เออแล้วก็เอ่อเวลากดลืมรหัสใช่ไหมมันก็จะส่งมาที่อีเมล ซึ่งเราอ่าไม่ได้ล็อกอะไรไว้ขนาดนั้นอืมเป็นอีเมลแดงกลายเป็นว่าเวลาเข้าเนี่ยมันเข้าได้เลย และถ้าสมมุติเราลืมรหัสก็คือจบเลยโอ้โหนี่ครับ เราได้กลับมาอยู่กับ ไอ ดี เดิมของเราแล้วอู้ดูต้น Moon Blossom สิ มันกลับมาอยู่กับเราแล้ว แล้วก็ต้นพริกเต็มไปหมด อันนี้เรา เอ เอฟ เค ไปคืนนึงเต็มๆเลย อืมไหนๆก็เราก็ได้กลับมาเล่นแล้วไง เราก็ต้องสักนิดนึง แล้วก็ได้ของตกแต่งสวนมาเต็มไปหมดเลยอะเดี๋ยวค่อยมาแต่งแล้วกัน อืม เพราะว่าถ้าสมมติจะแต่งจริงๆเนี่ยน่าจะต้องรื้อทั้งสวนเลย อ่ะ คลิปนี้เรามาทำอะไร เรามาดีใจนิดนึงก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการบอกสูตรเกี่ยวกับการทำต้นใหญ่ อืม ที่จริงอ่าต้นใหญ่มันได้มากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเราทำไม่ถึง มันอยู่ที่ดวงแล้ว เราก็เลย เอ เอฟ เค นี่เลยครับ สิ่งที่เราได้มาทั้งคืน นี่ครับ มีเจ้าประแจที่เอาไว้ warp หาอ่าพวกคนขายเกียร์ เรามีเกือบ สามพัน อัน มีที่ย้ายตัวของต้นไม้เกือบ สามพัน อัน มีที่เก็บเกี่ยว อันนี้เราไม่ได้ เอ เอฟ เค กดซื้อไว้นะ เราเลยมีแค่ ห้าสิบเก้า อัน Godly Sprinkler สิบแปด อัน Master Sprinkler อีก สอง อัน Basic Sprinkler อีก หนึ่งร้อยหกสิบ Lightning Rod ที่จริงเรามีประมาณ สี่ห้า อันแล้ว แต่ว่าเราเอาไปวางไว้ หวานสปริงเกอร์ครับ อีก ห้าสิบเจ็ด อันใช่ไหม ผมได้ตาลายเนาะ เออ น่าจะใช่ อ่า แล้วก็บัวรดน้ำอีกประมาณเกือบ ห้าพัน <laughs> แล้วก็ favorite อันนี้ประมาณ สองร้อย กว่าๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตั้งซื้อเอาไว้ เราเริ่มมาจากเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน อืม ตอนนี้เราเหลือ โห เกือบถึง แปดพัน ล้านแล้วอะ โอ้เหลือแค่ประมาณ เก้าพัน นิดๆเอง ไปดูกันได้เลยว่าสูตรของเรามีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปดู ขอเก็บสวนของเราเอาไปขายก่อนละกัน โอเค let's go ไปดูกันเลย เคยประสบปัญหาเติม Robux แต่ว่าต้องรอเป็นวันเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นปีไหม ไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ายังมีโอกาสโดนบิดอีก วันนี้ผมมีร้านดีๆมานำเสนอร้าน Bew PaKorn Shop นั่นเอง บริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยและส่งไว rate ราคาที่แสนจะถูกสามารถจับต้องได้ บริการต่างๆ มากมายในแบบ Arise Crossover ทั้งฟาร์มดาบ การ เอ เอฟ เค รวมถึงการเลื่อน rank ถึง rank N บวกเลยนะ บริการขายสัตว์เลี้ยงแบบ Grow a Garden และไอเทมต่างๆ ในแบบนี้อู้ส่วนอนิเมะ Ranger X ก็ยังไม่น้อยหน้าครับ มีบริการ เอ เอฟ เค การ Evo ตัวละคร รวมถึงการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้มาดาระโกจิต้าหรือตัว secret นั่นเองอู้หูอะไรมันจะดีไปมากกว่านี้ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ไปกดได้เลย โอเคครับ นี่เลยไอเทมที่จับแมลง ที่จริงมันไม่ใช่หรอก ที่จริงมันใช่อะแหละไม่ <laughs> มันคือที่จับแมลงอือเราเอาไว้สำหรับเก็บเกี่ยวพวกผลผลิตของเรา อ่าเดี๋ยวขอดูร้านค้านี่นี่ซื้อซื้อซื้อให้หมดเนี่ยเราก็ตั้ง auto ไว้เนี่ยซื้อพวกนี้จนแบบตังเราเกลี้ยงเลย อ่ะมาอีกสักนิดนึงไปครับได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว มาจัดการเลยละกัน นี่ต้นโกโก้สามต้น ที่จริงมันต้องมีสี่ดิทำไมมันเหลือแค่นี้แล้วล่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง สามต้นสี่ต้นเออครบแล้วสี่ต้นแล้วก็เดี๋ยวเก็บพวกของเจ้าต้นนี่คืออะไรอ๋อแกเอแก้วมังกรอืมเก็บไปให้หมดต้นกล้วยครับกล้วยนี่คือไม่เหมือนกับเมืองไทยเลยนะเพราะว่ากล้วยเมืองไทยเนี่ยมันต้องแบบต้นสูงๆหน่อยอันนี้ไม่รู้ว่าเขาอิงตามความเป็นจริงหรือว่าเขาแค่อยากทำให้มันออกมาดูดีเฉยๆแล้วทำไมเก็บโอ้โหเต็มแล้วรอบแรกครับขายได้เท่าไหร่ครับทั้งคืนกดขายไปเลย อุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านโอ้นี่ขนาดติดบัฟน้อยนะยังได้ขนาดนี้อ่ะกดใหม่กดไปกดไปครับนี่ นี่แหละประมาณนี้ได้หรือยังอ้าวต้นนี้มาจากไหนเนี่ยอ่ะเรากดเก็บไปปั๊บโอ้เก็บง่ายขึ้นเราไม่ต้องปีนขึ้นไปเก็บด้านบนอืมอันนี้ดีต่อมาครับต้นมามะม่วงเก็บไปเรามีแค่สองต้นเองเดี๋ยวต้นพริก กับเจ้าต้นอ่านี่คือต้นอะไรนะ <laughs> Moon Blossom เออเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้อ่ะอ่ะพวกนี้เจ้าเมลอนโอ้โห ประมาณนี้ครับเดี๋ยวองุ่นกับพริกเราค่อยมาเก็บย้อนหลังอันนี้ได้เท่าไหร่ห้าร้อยล้านโอ้โหได้เยอะมากต้นพริกกับต้นองุ่นเราจะเก็บพร้อมกันไปเลยดูว่าจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวโหโล่งโล่งโจ้งเลยต้นพริกนี่คือไม่เหลือแล้วอ่ะต่อมาต้นองุ่นอ่ะเรานี่เราจัดเรียงไว้แล้วบาบาบบาบโอ้โห เก็บหมดนี่เนี่ยน่าจะขึ้นหลักหมื่นล้านได้อีกครั้งหนึ่งต้องบอกก่อนว่าไอดีนี้น่ะเราเล่นเก็บตังอะไรด้วยตัวเองหมดเลยอืมมันเหลือต้นไหนเหลืออีกต้นหนึ่งนะแล้วไหนล่ะอีกต้นหนึ่งนี่ครับเรียบร้อยต้นองุ่นกับต้นพริกหมดแล้วโอ้ยังไม่หมดยังเหลืออีกนิดนึงอ่ะต้นเล็กเรียบร้อยครับอ๋อยังเหลืออีกอ่ะเราเก็บอย่างนี้เลยแล้วกัน <laughs> หมดแล้วครับสำหรับต้นที่เหลืออ่าตอนนี้เหลือแต่ Moon Blossom แล้วอ่ะต้นพริกกับต้นองุ่นขายได้เท่าไหร่ครับอ่ะ เอ เอฟ เค หนึ่งคืนหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านขึ้น หนึ่งหมื่น ล้านแล้วโอ้โหฟาร์มเราถึงแม้จะไม่ค่อยมีของดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสามารถทำเงินได้เรื่อยๆนะอ่าทีนี้เจ้าต้นของ Moon Blossom ครับอันนี้ Moon Blossom อย่างเดียวเลยดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว Moon Blossom เท่านั้นสองต้น mutate ติดไม่ได้เยอะมากแต่ราคาได้เท่าไหร่ สามร้อยสิบล้านโหคือเราอยากได้นี่มากเลยอ่ะไอ้เจ้าต้น Candy Blossom เพราะว่ามันแพงมากได้เวลาเรามาดำเนินแผนการของเราแล้วนั่นก็คือทำต้นใหญ่กันอืมระหว่างนี้ก็ขอเอาผลไม้ต่างๆไปเก็บก่อนนี่ครับไปย้ายมาอันนี้เราย้ายมาตรงมุมเลย อ่ะแล้วก็ Moon Blossom เดี๋ยวเราไว้แถวๆนี้หน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราวางสปริงเกอร์มันจะได้รับผลสปริงเกอร์ไปด้วยนะสูตรของเรานั่นก็คือการวางพวกนี้อย่างละอันอ๋อ master sprinkler godly basic advanced ก็คือวางแบบสปริงเกอร์ครบทุกแบบเลยนี่ master sprinkler ต่ออ่า advanced มีอะไรอีกอ่าหมดแล้วใช่ไหม basic spring โอเคหมดแล้วหมดแล้วอ่ะแต่ว่ามีน้องๆบางคนบอกมาตอนที่เล่นด้วยกันอ่ะนะน้องเขาบอกว่าเออพี่เนี่ยต้องรอให้มันโตด้วยความสามารถของสปริงเกอร์เองมันถึงจะเป็นต้นใหญ่อืมแสดงว่าเดี๋ยวเรามาลองสองอย่างเลยให้มันโตด้วยตัวเองกับเรารดน้ำช่วยไปอ่าดูว่าอันไหนมันจะได้ผลดีมากกว่ากันเริ่มจากนี่เลยอ่า เราจะเอาผลไหนมาใช้ดีบัตร banana ไม่เอาสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มิ้นท์โอ้โห เราไม่มีต้นดีๆเลยเหรอ อันนี้เมลอน อ่ะ เราลองใช้ต้นของเมลอนละกัน เรามีสามอันพอดี เราจะมาเริ่มจากวาง อันนี้เดี๋ยวเราวางแยกกันนะ อ่ะ อันแรก Godly Sprinkler วางไปเลยครับ แล้วก็วางเมลอน อันนี้วาง อันนี้วางเดี่ยวๆไว้เลย ดูว่าจะเป็นยังไง กับอันต่อมาครับ วางครบสูตรไปเลย อืม ก็คือวางตัวของ Advanced Master Basic แล้วก็ Godly ครับ แล้วเราก็วางเจ้านี่เลย Moon Melon Moon Melon โอ้โห ลิ้น อ่ะ เราวางงี้ใช่ไหม ทีนี้อีกอันนึงเราจะวางไว้ตรงนี้ อืม มาเลยครับ เราจะมารดน้ำกัน ต้นนี้เนี่ย เราจะปล่อยไปเลย ส่วนต้นนี้เราจะมารดน้ำ เหลือเอาต้นนี้ดิ เอาต้นนี้โตแล้ว เอาต้นนี้เรารดน้ำ ต้นจะใหญ่ไหม นี่โตแล้วเหรอ นี่โตเต็มที่แล้ว โอ้โห พลาดมาก ทำไมถึงได้ต้นเล็กนิดเดียวเอง Godly เลยนะ ดูฝั่งนี้หน่อย โห Godly ไม่ใช่ Master นะนี้ เป็นยังไง วางวางไป ทำไมไม่โต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็น สามสิบเก้า อยู่เลย วางไปครับ เอาเต็มสูงแล้ว โอ้โห เท่ากันเลยปะเนี่ย โอ้โห เท่ากันเลย เฮ้ย แสดงว่าต้องอยู่ที่โชคแน่เลยอะอ่ะเดี๋ยวเราย้ายก่อน เดี๋ยวเราย้ายก่อน อ่ะ เราย้ายมา เพราะว่าตรงนี้มี Master Sprinkler อยู่ เวลาได้ของดีๆเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ อืม โอเค ระหว่างนี้ก็ขอเก็บเจ้าของ Moon Blossom ด้วย มันจะได้รับผลของเจ้าสปริงเกอร์นี้แบบสุดๆ อ่ะ ระหว่างนี้ขอวางสปริงเกอร์อันอื่น เออ ให้ต้นไม้มันแบบโต drop ของดีๆ ปั๊บ ปั๊บ เออ ทั้งสวนไปเลย อย่าไปคิดมาก เพราะว่าเรามีสปริงเกอร์เยอะอยู่แล้ว เอ เอฟ เค วันเดียว เยอะสุดๆ อ่ะ วางตรงนี้ต่อ โอเค มาครับ ทีนี้เรามาต่อกันเลย เหลือต้นไหนอีก ต้นนี้เลยครับ เจ้า Bud Banana สองต้น อ่า เดี๋ยวเราใช้ Master Sprinkler อย่างเดียว เพราะว่าถ้าสมมติ อ่า เราวางไปสี่อันเนี่ย บางทีแล้ว อ่า เวลามันโต มันจะแย่ง อืม มันจะแย่งกัน แบบบางทีเราวางตัวของ Master Sprinkler ไป แล้วเราวางตัวของ Basic Sprinkler บางทีผลเนี่ย มันอาจจะได้รับจากตัวของ Basic Sprinkler แล้วมันก็ไม่กลายเป็นต้นใหญ่ให้ เพราะฉะนั้น มา นี่เลย Master Sprinkler ครับ วางไปอีกอันหนึ่งโห นี่คือเปลืองมากเลยนะ น้องๆ อย่าทำตามนะ บอกไว้ก่อน อ่า ตรงไหนอีก ผลไม้อยู่ไหน เอ๊ะ อ่า นี่ครับ สองชิ้น วางไปเลย หนึ่ง ไหนไหนไหน ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อันนี้เดี๋ยวเราจะให้มันโตด้วยตัวของมันเองนะ ดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้อัปเดตครับ เหลืออีกหนึ่งวันกับอีก สิบเอ็ด ชั่วโมง ก็คือใกล้จะอัปเดตใหม่มาแล้วนั่นเองครับ โห โอ้โห บังมาก เจ้านกฮูก อุ้ย ถือว่าต้นใหญ่ไหมเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูซิ น่าจะประมาณต้นนี้หรือเปล่า โห นี่คือมันเปลืองมากเลยนะ เวลาเราเราใช้สปริงเกอร์เยอะๆเนี่ย โอ้โห ดู ใช้สปริงเกอร์เยอะมาก อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่า ไปช่วยคนอื่นกันหน่อยดีกว่า อืม ระหว่างรอเจ้าต้นไม้ของเราเนี่ยโต ไหนดูสวนนี้ซิ มีอะไรบ้าง โอ้โห จัดสวน นายยัง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้นอะไรเนี่ย มันคืออะไร สตรอเบอรี่หรอ Moon Glow ทำไมต้นใหญ่จัง ไหน มีอะไรเดี๋ยวไม่เก็บบ้าง เดี๋ยวจะได้วางให้ ไม่มีเลย เก็บหน่อยไหม เดี๋ยวจะได้วางให้ครับ อันนี้นี่วางให้เขาไป โห เรารวยอยู่แล้ว ตัวของสปริงเกอร์ ไปส่วนนู้นต่อ ช่วงนอนแน็กแจกจ่ายสปริงเกอร์ครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ต้นมันเริ่มเลย แต่ทำไมกล้วยมีแค่นี้เอง อ่าช่วยวาง วางไปอีก วางไปอีก อ่าเราวางให้ทั้งสวนไปเลย Advanced Sprinkler เรามีเยอะอยู่แล้ว นี่เลย นี่เลย เอาไปเลยครับ โอ้ย เราไม่ขโมย อ่า ส่วนนี้ อุ้ย อุ้ย ทำสวยเนี่ย ส่วนนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีผลไม้ที่ว่ามัน อ่า ดูแพงๆเลยนะ เพราะงั้นก็ อ่า เดี๋ยวเรามาช่วยวางๆไว้ อ๋อ ให้เขาได้ต้นใหญ่สักหน่อย น่าจะได้แล้ว อ่ะ กลับมาหน่อย ดูหน่อยครับ โตแค่ไหนแล้ว อุ้ย ทำเป็นเล่น น่าจะใหญ่มากอันนี้ ขอรดน้ำเลย มันได้แค่นี้เองอะ อุ้ยมันได้นิดเดียวเองอะโอ้โห ยากมากสรุปคือต้นใหญ่เนี่ยแทบไม่ขึ้นมาเลย แต่ว่าผลไม้เนี่ยกลายเป็นแบบโหมีสีทองมีอะไรเต็มไปหมดครับ โอ้ตายแล้วอ่ะเราขอเก็บเราขอเก็บนิดนึง ตัวของ Master Sprinkler ไปยันนู่นเลยอ่ะเราขอเก็บเจ้าโกโก้อุ้ยอะไรเนี่ยมีผลใหญ่มากเกิดขึ้นมันถึงไหนโอ้โหถึงแถวแถวนี้เลยแต่ว่าไม่ได้นะอุ้ยนี่ต้นต้นกล้วยดูถึงแม้ต้นจะไม่ใหญ่แต่ว่าผลมันใหญ่ขึ้นนะเหนื่อยเลยอะแบบสปริงเกอร์เราไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นได้แสดงว่าอาจจะขึ้นอยู่กับดวงแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าผมใช้เทคนิคนี้นะมันก็ขึ้นจริงๆอ่าเหลืออีกเทคนิคหนึ่งอันนี้คือวิธีการสแปมเลยนั่นเองอ๋ออ่ะ basic สปริงเกอร์ต้นมิ้นท์ละกันนี่ครับวางเจ้าต้นมิ้นท์ไปโอ้โห basic สปริงเกอร์กี่อันไม่รู้อันนี้คือเราลองหลายวิธีแล้วนะวางรวมกันทุกๆอันแล้วก็ค่อยมาปลูกอืมวางแยกค่อยรดน้ำดูว่าอันไหนมันจะได้นี่รดน้ำรดน้ำช่วยรดน้ำช่วยโตไหมเนี่ยต้นใหญ่ไหมตอนนี้ยัง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อุ้ยต้นมิ้นท์เนี่ยมันต้นเล็กนะจริงๆหรือมันต้องทำอย่างนี้เฮ้ยเพราะว่าปกติเนี่ยต้นมิ้นท์มันเป็นต้นเล็กไหนดูหน่อยอ๋อเต็มแล้วปกติต้นมิ้นท์เนี่ยมันไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะปกติมันต้นเล็กนิดเดียวเองสรุปแล้วก็คือสูตรไม่มีหรอกครับมันขึ้นอยู่กับดวงเลยโอ้โห ก็คือต้นเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงว่าใครจะได้ต้นใหญ่ต้นเล็กแต่ถ้าตัวของผลไม้เนี่ยอยากได้ต้นใหญ่ต้องใช้พวกสปริงเกอร์ครับสปริงเกอร์ก็จะทำให้ตัวของผลเนี่ยออกมาเป็นผลใหญ่ขึ้นเหมือนตอนนี้นี่มันเริ่มมีผลทองผลใหญ่ขึ้นนี่ต้นกล้วยก็กลายเป็นผลทองไหน Moon Blossom มีผลทองเกิดขึ้นบ้างไหมยังไม่เห็นเลยนะผลทองก็ยังไม่มีแต่ว่าต้นเอต้นพริกเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนี่โอ้โหโดยสรุปแล้วเราน่าจะไม่สามารถใช้สูตรได้ไม่น่ามีสูตรอะไรหรอกหรือถ้าใครมีก็ลองคอมเมนต์ไว้พี่จะได้เอามาลองใช้ดูอืมสปริงเกอร์เนี่ย ถ้าสมมติไม่มีสูตรจริงๆก็เท่ากับว่ามีผลเอาไว้ใช้แค่สำหรับทำให้ต้นไม้นั้นต้นใหญ่เอ้ยทำให้แค่ผลไม้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นเฉยๆไม่ได้ทำให้ตัวของต้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นอย่ามาใช้แบบผมนะมันเปลือง หนึ่งพัน ล้านโอ้โหตอนนี้คือเราวางกระจัดกระจายไปหมดแล้ว หนึ่งพัน ล้านทั้งส่วนเราจ่ายเพิ่มสักหน่อยแล้วกันห้าร้อยล้านนี่เลยครับใครอุ้ยเพิ่มมาขนาดนี้เลยเหรออันนี้คือดีเลยนะมีแปลงบวกขึ้นมาอีกหนึ่งแปลงโอ้เดี๋ยวเราค่อยมานั่งจัดทีหลังแล้วกันอ่ะคลิปนี้ก็ขอไว้ประมาณนี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวส่วนพี่ได้ ไอ ดี คืนขอบคุณครับน้องๆจุ๊บ เจอกัน